เลิกงานแล้วครับ ช่วงนี้หมานโอแดอยู่ครับผมพี่น้องได้เฮ็ดโอแน่อยู่อากาศก็สิมืดๆแน่เด้อครับผมนี่หลังเลิกงานครับ เลิกงาน2 ทุ่มมื้อนี้ครับผม <laughs> ปั่นจักรยานกลับบ้านแล้วครับ โอ้ย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับมาพบกับบรรยากาศหลังเลิกงานครับอาทิตย์นี้เข้ากาเศร้ากะสิมามืดๆแน่พี่น้องลืมเอาแฟลชมานำครับผมมาที่ท้ายคลิปนี่แหละเนาะบรรยากาศยังมือค่ำมือคืนให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผมระหว่างทางกลับบ้านจากโรงงานไปที่พักนะครับผมแต่เมื่อนี้สิไปแวะหาทีมงานอยู่บ้านล่างนี่อยู่นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับผมว่ามันสิมีแนวแก่แนวกินบ่มื้อนี้ <laughs> เพื่อครับผมรถบักลายเลยที่ถึงสะพานผมพี่น้อง นี่ครับผมเราสิพาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง นะครับผมว่า ป่านนี้โอ้พากันไต่จักรจันทร์ด้วยนะเนาะ โอเคครับผม เบอร์ว่ะ มาแล้วมาแล้ว เลอะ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
ขายสวยเนาะ
พัก
มาแบดเฮาอ่ะ
ขายอยู่
โอ้ผักคืองามเถอะวะ
ขายสวยเนาะ
ผมว่ารักเก็บ
กำลังเซ็กซี่อยู่
ด้วยเลย
เป็นมากแล้ววะ โอ้คือมานโอ้แท้กัดกัดประเทศโอ้วะกัด
นี่ เก็บอยู่ทำไม
อาบน้ำไม่ต้อง
โอ้คือมานเถอะวะ
ไหม
นี่ครับบรรยากาศครับฟ้าผักคนนี้ย่างงามปะ
หวนบ่
คอเด้
หวนบ่
คอเนี่ย
หวนบ่
บ่หนาวอยู่ นี่ครับผมซื้อผักกินเองครับ
เอาเมีย
ข้างหน้าเรียงหลายข้างหน้า
คอเนี่ย
เอาเมีย
เจียได้
อันไหนผักอันนั้นน่ะ
500
สองตัว
ไปกะเพราไหม
เอาแค่นั้นเลย
500
โอ้เอาผักที่ใส่ครับ
ปาดมันถือไป
เดี๋ยวขอผักกัน ขอผักไปให้เรากินก่อนได้อย่างกินแรงนี่มากินข้าวผมดินะ กัดได้อย่างกินแรงกัด
เอา ฝากใส่ไอ้
โอ้ลืมข้าวเลยเนาะ ลักมีดเนาะ
ตามเพียง ปักเปิงเปิงมาวัน
ว่า
มันเป็นเจ้าสามบ้าน
เร็วเท่าไหร่แล้ว
25ว่า
โอ้
25เนี่ย
45
25
บ่ เออ
45มันเกินได้หลังได้หลัง โวยวายแล้ว
ไปได้หลายกูมูวะ
ไปแล้ว
เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวเฮาสิหาแนวกินแรงครับพี่น้องเฮ็ดหยังเกาะ ไต่จักรจันทร์
ก้อยหอย
ใส่
ไปจักจันแต่ว่าก้อยหอย
นี่ดีปะนี่ตัวอ่อนมันต้นไหนนี่
เออก็ยังบอกให้เบิ่งอยู่
นี่พี่น้อง จักรจันทร์ครับอันนี้ตัวอ่อนเนี่ยผู้ออกจากคาบดินะ
หวานไปวะก็ดี
เคยกินอยู่บ่กัด
คือไอ้คน
นี่มันหลุดแล้ววะ
ผมมันคือหนาลักเที่ยเอาอยู่บ่ มันเลยวะ
ใส่น้ำไหมใส่น้ำไหม
ใส่เยอะเลย
เบียร์อะไรบ้านนักเลง <laughs> โอ้ยโคเอ็นพุ่นเด้อยังหลายนี่ โคเอ็นมามึงเอาไปอันนั่นพุ่นอ่ะ ต้องไปแทงปลาพุ่นอ่ะนี่ หลายคักโคเอ็นนั่นน่ะ จักรจันทร์ครับผม ในมือแรกนี่ห้องเงียบเงียบอยู่ดิพี่น้องนี่ เขาเอิ้นอหย่างก็เขาเอิ้นแม่นางมันตัวอ่อนมัน บ่มีนี่มีซ้ำนั่นแหละ มีซ้ำนั่นแหละ
ยังบ่
บ่มีมีซ้ำนั่นแหละ
เจ้าเหรียญน้ำไฟวะ
ใส่
จับเวลาเลย ไหนเวลาบ่หอดครึ่งชั่วโมง
เปิดไฟยังเขาจับมันเนี่ย
ครึ่งขวด
สั้นเอาบ่
อืมถือไป
สั้นเอาปันแมงกินูนปะ ผู้เชี่ยวชาญ ไม่เห็นมัน <laughs> เอาหัวกัน นี่ก็พูดเต็มห้องนี้ครับผม ไปพูดแล้ว นี่นะพูดเขาได้เฮียนเสร็จแล้วพูดสู้ มาแล้วนี่เยอะเหมือนกันแต่คนก็จะมีแค่คน5 คนมาขนาดไหนนั่นปะ
โอ้โห
ห้องละ2 คนครับผมมี3 ห้องอีกคนนึงอยู่ผู้เดียว โอ้บ่เอาดอกว่าไปในบ้าน ไม่ได้ให้เรากินอยู่วะ โอ้ด่ากูอีกก็ บ่ได้ให้เรากินไว้กินอยู่ เอาไว้มืออื่นเอาใส่ตู้เย็นไว้ มื้ออื่นค่อยซื้อมาแวะ อัดฟิตไว้เด้อ ขอผักอันนี้ก็พอแล้ว ฮะ
กดไข่ไหม
ใครมีกับใครตัว ขอได้ยี่บอก
อืม
ฮะ เปลี่ยนคำว่าให้ยืมขอได้ปะ
โอ้ย
<laughs> นี่ใบกะเพราญี่ปุ่นครับของผมปรุงมาทัน เมื่อวานนี่กระเด็ดเมื่อก่อนนี่กระเด็ดผัดกินอยู่ นี่ครับผมผัดนี่จะไปผัดอย่างกินบุ นั่นในผัดเส้นเนี่ยผัดวุ้นเส้นไปสั้นละ ครับผม นี่พอละ กลับบ้านต้องห้องบัดพี่น้องจะไปเบิ่งกันจักรจันทร์น้ำเขาว่าเขาได้หลายบ่ไปกินมันบาป บาปเด้อสัวระวังเขาจับหัวสู่จุ่มน้ำเด้อ เอามันใส่ขวดน้ำมาใส่เบิ้งนะผลงานมึงนะ ใส่นี่เบิ้งนะ
เอาไม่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 
นี่ครับผม
เอา
โอ้นี่
โอ้ระวังเขาเหยียบเจ้า
ใส่เบิ้งนะ
ขีแตกเด้อ
โอ้เด้อ ได้เลี้ยวแรงเลยนะครับนี่
เหยียบเหรอ
ไปแล้ว เทน้องกินก่อน เอาไว้นี่แหละทอดไปสู้กินเนื้อมือน่ะ
บัว
ไปครับผมเฮียบ้าน <laughs> หาให้หนูกินก่อนครับสิดึก ไปหาหลับหานอนไปหาไต้เขาได้บาปได้สว <laughs> ไปครับผมกลับบ้านมาได้นะครับ นี่ได้อันนี้ ได้ผักกะเพรา ไปใส่ แนวกินให้แนวกินแรง ไปกินมื้ออื่นพร้อมพุ่นละนะครับผม ไปซิมืดๆเนี่ยครับพี่น้องบ่ได้เอาท่านมาบ่ได้เอาแฟลชมานะครับผม นี่ก็เป็นบ้านคนไทยอันนี้เป็นบ้านคนญี่ปุ่นเบิดครับผม คุณเนาะ จะสิได้หยังกินบุญละมื้อนะครับผม เมื่อยฮ้อนเอ้าครับผม ญี่ปุ่นโคตรฮ้อนเลยมื้อนี้ว่ามัน40 41 42องศาพุ่นนะครับผม สภาพอากาศมื้อนี้นะพี่น้องย่างฮ้อนครับผม ป๊อดมันเป็นปางตายเฮ็ดงานแล้วมันเหียยางตายออกครับฮ้อนอีหลีเด้อผู้ใดสิมาว่าญี่ปุ่นหนาวช่วงนี้ก็ คิดผิดครับฮ้อนนะครับผม แล้วก็ สภาพอากาศมันแปรปรวนพร้อมพี่น้องช่วงนี้นะ บ่จักว่าสิฝนบ่จักว่าสิอิหยังเป็นหยังนะครับผมมัน กำลังเป็นช่วง มรสุมอยู่นะครับผม เดือนหน้านี่สิจังเดือนหน้านี่สิฮ้อนคักนี่ครับผมเดือน8นี่ อันนี้ขนาดเดือน7ยังซ้ำนี่เนาะ อันนี้สิประมาณนี้แหละครับผมนี่พี่น้องไฟ ก็สิมืดแน่เด้ แต่ว่าไฟหนทางบ้านเขานี่มันสิบ่ ดวงใหญ่คือบ้านเฮาเด้ครับผมนี่ ดวงน้อยๆเนี่ยครับผมนี่ อันนี้สิเป็นแบบมืดๆเด้อพี่น้องให้พี่น้องได้เห็น สภาพอากาศบรรยากาศบ้านเมืองเขานะครับผมนี่ ก็สิมืดๆแน่ที่ละเนาะ ถ่ายแต่ยามมื้อวินถ่ายแต่ยาม มื้อเช้าเลิกงานสู่พี่น้องเบิ่งหลายก็ได้ ก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็น ยามมื้อคืนพร้อม นะครับผมโอ้ดวงจันทร์คืองามแต่ว่าคุณ ดวงบางนี้ นะครับผมกะบ่ไกลดอกครับจากโรงงานมา บ้านผมก็เลย แต่มื้อนี้ก็สิปั่นไปนำหมู่บ้าน ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผมว่ายามมื้อค่ำมื้อคืนบ้านเขา เป็นจังไดเดี๋ยวผมก็สิไปหาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ก็สิไปหาถ่ายคลิปแบบว่า ให้เบิ่งบ้านเมืองเขานำเนี่ยนะครับผม ก็จะให้ไปเปรียบเทียบใส่กับบ้านเฮาจังซี่นะนะครับผม อย่าเปรียบเทียบนะครับพี่น้องมันไหน มันเทียบบ้านเขาบ่ติดดอกนะครับผม ประเภทความสะอาดประเภท ความเจริญบ้านเขามันก็สิ ห่างจากบ้านเฮาหลายอยู่นะครับผม แต่ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งอีกคลิปนึงก็คือว่าอันนั้น เข้านะครับผมพี่น้อง เข้านาเข้าเขานะครับผม ระบบการป้องเป้งน้ำเข้านาเขาจังไดอีหยังจังได ผมว่าสิไปหาถ่ายคลิปเพิ่นละอาทิตย์นี้ก็ได้นอนครับผมมันฮ้อนโพด ฮ้อนครับผมไปทางใดก็ยากช่วงนี้นะครับ ขนาด6 โมงแลงทุ่มนึงแดดยังเต็มฟ้าอำตามอยู่นะครับผมพี่น้อง ส่วนแดดเบิดก็ดึกละ2 ทุ่มกว่า2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับผม อันนี้ก็สิเป็นบริษัทนะครับผมนี่ เป็นโรงงาน ที่เรียกผมเข้าใจว่าอยู่ญี่ปุ่นนี่มันสิเป็นคล้ายๆเป็นนิคมคือจังในอมตะคือจังในนวนครอหย่างสิเด สิมีโซนแต่โรงงานนี่มันเป็นโรงงานอยู่ผสมกับบ้านคนไปนำนี้ครับผมพี่น้องผมแล้วเข้าใจผิดไหมทีแรกก็เด้ คิดว่ามันสิเป็นเขตอุตสาหกรรมอหย่างสินะ อันนี้มันสิเป็นโรงงานแล้วก็สิมีบ้านคน ผสมกันจังซี่ไหมครับผมเนี่ย ทีแรกผมเลยคิดว่ามันสิแบ่งออกจังโซนนำบ้านเฮาคล้ายๆว่าโซน โซนอุตสาหกรรมโซนทางบ้านคนจังซี่นะ อันนี้มันละปะปนกันไปเบิดจังซี่แหมผมละเอ้า มันคือเป็นจังซี่วะจังซี่นะ ครับผมเนี่ย อันนี้ก็สองโรงงานที่ติดกันฝั่งพุ่นก็เป็นโรงงานอีก เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันซอยน้ำบ้านเขา ยามมื้อค่ำมื้อคืนแต่ว่าส่วนมากบ้านเขาน่ะไฟหน้าบ้านเขาจะใส่พวกเป็นโซลาร์เซลล์ พวกเซ็นเซอร์นะครับผมพี่น้องเวลามีอีหยังย่างกายจังซี่นะ มันก็จะหุ่งเองอัตโนมัติเลยนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นโซลาร์เซลล์นะอันไฟอยู่เสาไฟฟ้าเนี่ยครับผม นี่ครับ มันติดห้างกันดิ ถ้าเป็นบ้านเขานี่หุ่งอับตามพอดีนะครับผมประเภทไฟหนทางนะนำซอยบ้านเนาะ คันถ้ามันติดเด้ นอกจากถ้ามันสิบ่ติดเนาะเนี่ย มันก็สิหุ่งพอสลัวสลัวจังซี่แหละครับผมนี่ ระหว่างเสานั้นมาหาเสานี้ นี่แต่ว่าประเภทไฟหนทางนี่ผมคิดว่า บ้านเฮายังสว่างกว่าบ้านเขาอยู่นะครับผม อันนี้มันเป็นพอสลัวสลัวนะครับผมพี่น้อง แต่ถ้ามันหุ่งเนาะอยู่บ้านเฮานะ ส่วนมากมันก็สิบ่ค่อยหุ่งบ่ค่อยติดนะ คันได้ขาดเราบ่3 ปีก็บ่มาเปลี่ยนแต่เที่ยงสินะครับผม อยู่บ้านเฮาแต่ว่าบ้านเขาก็สิประมาณนี้ มันก็สิเป็นสลัวสลัวอย่างเงียบครับผม เงียบบักคักเลย อันนี้ก็เป็นบริษัทเด่นเป็นโรงงานนี่ โรงพวกโรงกลึงนี่ครับผมนี่มองนี่ ข้างหลังผมนี่ นี่ครับ เห็นบ่นำซอยกันที่มีไฟซ้ำนี่ละ อันนี้เป็นร้านอหย่างบุ ร้านคูมอนคุณม่อนตัน คูมอน ร้านผมตันเป็นชื่อผมเลยปะ นี่นะครับผมนี่ เมื่อย <laughs> ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศได้ซื้อนะครับผมจะว่ากันเด้อมันมืดก็เลยนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปบ่มีคลิปลงนะครับผมก็เลย พอดีเอากล้องใส่กระเป๋าไปพร้อมอยู่หั่นดอกว่า ถ้ามีแนวทางจังซี่นะตัวทีมงานไปไต่จักจั่น <laughs> ไปสิเฮ็ดจักจั่นกินเจ้าของลืมเขาเจ้าของบ่ได้เฮ็ดแนวกินไว้แท้ นี่ครับผมก็สิประมาณนี้ เห็นบ่น้ำซอยมันก็สิหุ่งพอสลัวสลัวซื่อ มันก็บ่แบบว่าหูแจ้งตาใสคือบ้านเฮา นะครับผมประเภทไฟหนทางนะบ้านเฮาสิไขกว่าอยู่ คันถ้ามันหุ่งมันติดคันถ้ารอดบ่ขาดบ่ห่างนะครับผม นี่ละก็สิประมาณนี้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นหอ อันก็สิเป็นบ้านอย่างบ้านหลังนี้ปานวัดเนาะ เด้ หอของผมก็ฮอดละ นี่นะครับผม ถึงแล้ว เขาเจ้าเข้า กันได้ปะ โอ้ ไงพี่ แมนครับผม โอ้ไม่เราไม่เบียร์ <laughs> ฮอดบ้านแล้วครับ จืด เปิดไฟก่อน อันนี้ก็เป็นไฟอันนั้นเด้ครับผมเนี่ย ไฟโซลาร์เซลล์เอาแทนเบิ่งผัก คุณอ๋อแดดบักคัก มันตายแล้วบ่ผักผมก็เลย ผักแพรว บ่แค่ลงบ่แค่เล่น คุณนะครับ อู้ ใบกละ ฮ้อน เมื่อยฮ้อนคักอีหลีครับ เนี่ย แต่ว่าหอผมข้างหน้านี่บ่มีไฟให้ดิมีแต่ไฟห้องไฟห้องนี้นี่ก็มีอยู่ อันนี้ก็บ่หุ้งแหงหุ้งพอสลัวสลัวครับ <coughs> มันต้องประหยัดเพราะว่าค่าไฟแพงเลย ค่าไฟค่าน้ำค่าอย่างในย่างแพงเลยพี่น้องอยู่ญี่ปุ่น นะครับผม นี่ก็ฮอดบ้านละอ๋อ เดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ละมื้อนี้วันที่เดือน7มื้อนี้วันที่22แล้วครับผม จันทร์ที่22นี่ ตอนนี้ได้ OT 30เท่าไหร่แล้ววะ36 37ชั่วโมงละนะครับผม เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งนำกันว่าสิ้นเดือนมันจะได้เท่าไหร่ เดือนนี้มันจะจบที่เท่าไหร่คันคือจังเดือนนี้ก็มันก็พออุ่นๆใจเนี่ยอยู่แล้วครับผมคันมี OT จังซี่นะพี่น้องเหลือเวลาให้งานอีกจักมื้อนะ1 2 3เหลือเวลาอีกให้งานอีกเหลือเวลาให้งานอีก7มื้อนะครับผมพี่น้องอาทิตย์หน้าเข้าการดึกอีก3มื้อนะครับผม อันนี้เดือน7เฮ็ดงาน23มื้อครับผม แต่ผมสิท้ายสรุปสู่ฟังดอกนะครับผมสิ้นเดือนแล้วมันจะ โอจะจบที่เท่าใดนะครับผมน้องได้เฮ็ดงานเท่าใดจังใด เดี๋ยววันที่ เดี๋ยวผมจะสรุปสู่ฟังนะครับผมพี่น้องว่า สิ้นเดือนแล้วมันจะจบโอที่เท่าใดอีหยังจังใดนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สิประมาณนี้แหละนะครับผมพี่น้องก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมเปลี่ยนมุมมองให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผมระหว่าง โรงงานมาที่พักกลับไปแวะหาทีมงานอยู่บ้านล่างหาบ้านโทนี่สังนะครับผมบ้านหลังนั้นอยู่นำกัน5คนมี3ห้องห้องละ2คนอีกผู้นึงอยู่คนเดียวนะครับผมเพราะว่าตะกี้มันอยู่นำกัน6คนตอนอีกผู้นึงเขาขอกลับก่อนนะครับผมพี่น้องนี่แหละนะครับผมกะซิประมาณนี้ก็ซิพยายามทายสู่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ การเป็นอยู่ว่ามันเป็นจังใดจังใดนะครับผมตอนนี้สถานการณ์งานผมโรงงานผมก็เริ่มไคแน่แล้วนะครับผมพี่น้องมี OT เฮ็ดแดแล้วนะครับผมแต่ว่า ค่าเงินเรียกเงินก็ยังเป็นให้คือเก่าอยู่นะครับผมผู้ใดที่มากะ ตัดสินใจให้ดีๆนะครับผมพี่น้องตัดสินใจให้ดีนะครับผมมาแล้วมันค่าเงินถือครับผมพี่น้องมันเสียเงินมาแพงเนาะยังผมว่ายังผมบอกนั่นแหละนะครับผมผู้ใดที่มากะ มากับรัฐบาลเอานะครับผมจะมากับบริษัทจัดหางานครับมันเสียมาแพงแล้วเรามาเอาเลทเงินซ้ำนี่นึงมัน ถามว่ามันคุ้มค่าบ่มันคุ้มค่าอยู่ส่วนมันจะคุ้มค่าเฮานะเฮาน่ะสิท้อก่อนเฮาน่ะสิขี้คร้านสิใจออกก่อนนะครับผมพี่น้องคันถ้ามาเจอม่อง งานมี OT เฮ็ดอิหยังจังซั่นจังซี่ก็ถือว่าโชคดีไปคันถ้ามาเจอม่องที่แบบว่าบ่ค่อยมี OT อิหยังจังซี่ก็สิโอ ออกการอยู่นะครับผมพี่น้องได้ส่งบ้าน30,000นี่ก็ถือว่าบุญแล้วนะครับผมซุมื้อนี้เนาะถ้าม่องใดได้ 4-5 หมื่นก็ถือว่าฟุกแล้วล่ะนะครับผมพี่น้องอีหลีก็ยังผมได้ให้พี่น้องเบิ่งล่ะนะครับผมพี่น้องส่งกลับบ้านซุมื้อนี้30,000ก็ยังมินอยู่นะครับผมขนาดกินได้ต้มไข่ต้มมาม่าส่วนมากก็ส่งบ้านก็ยังยากอยู่นะครับผมพี่น้อง30,000ก็เลยเนาะเดี๋ยวจังไดแล้วผมก็สิอัปเดตทายสู่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับผมว่ามันเป็นสถานการณ์อหย่างจังไดแต่ผมจะมาเฮ็ดคลิปเป็นคลิปเป็นคลิปสู่พี่น้องเบิ่งอีกนะครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบไว้ส่ำนี้นะครับก็ขอตัวไปหาเฮ็ดนายุโนกินก่อนพี่น้องเฮ็ดโนกินไม่ได้กินมื้ออื่นนะครับผมห่อเข้าไปกินโรงงานพร้อมนะครับผมจังไหนเราก็ฝากพี่น้องกดติดตามให้ผมแน่นะครับผมพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่นะครับผู้ใดสงสัยอหย่างอยากถามอหย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยม่อนซังชาแนล3ช่องทาง เพจ Facebook YouTube TikTok นะครับผมพี่น้องพิมพ์เข้าไปเลยนะครับผมฝากกดติดตามให้นำแน่นะครับผมพี่น้องเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับที่นี้ขอตัวไปเฮ็ดนายุโนกินก่อนครับผมสวัสดีครับ โอ้ยฮ้อน